กลับเข้าสู่ข่าวติดปากนะครับ ทุกวันศุกร์โอ้โหเห็นไหม น้องเฮสแมนวันนี้โอ้โหดูคึกคักคึกคืนเป็นพิเศษเหมือนได้โบนัสประมาณสิบเดือนโอ้โหดูเต้นดีฮะอืมแล้ววันนี้นะเดี๋ยวน้องเฮสแมนจะพาไปไหนดูไหม
เขามารออยู่แล้วพี่แบงค์ อ่า ไปไหนคะ
พาไปกินกาแฟอาหายไปละพูดแป๊บๆนี่ก็หายสงสัยรีบรีบ
อ้าวรีบ
รีบจะไปร้านกาแฟเพราะว่ามีร้านกาแฟแห่งหนึ่งฮะเขาเอาแก้วกาแฟมาปุ๊บแล้วก็เขียนอักขระยาลงไปด้วย
จ้า โอ้
กินปุ๊บค้าขายร่ำรวยแคล้วคลาดปลอดภัยร้านนี้อยู่ที่ไหนนั้นอ่ะไปดูพร้อมกันเลยครับร้านแห่งนี้ชื่อว่าร้านมะค่าโมงคาเฟ่ครับอยู่ที่บ้านกล้วยหมู่สองตำบลจอหออำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ
ห้า
ลักษณะของบ้านฮะเป็นบ้านไม้ทรงไทยโคราชก่อนอ่านี่ชานเรือนก็มีนะฮะให้นั่งดื่มกาแฟนะครับไฮไลท์ที่แก้วกาแฟสังเกตดีๆครับเราจะมีการลงยันอักขระด้วยมือทุกแก้วเป็นยันที่ มีพุทธคุณดีเสริมโชคเสริมลาภเช่น
ห้า
ยันบัวสวรรค์ฮะยันบัวสวรรค์ก็จะเด่นด้านเมตตามหานิยมหนุนดวงชะตาแคล้วคลาดปลอดภัยอันนี้คือบัวสวรรค์อันนี้ฮิตมากนะวัยรุ่นปอไปสักยันอันนี้เห็นบ่อยคนเออเห็นหลายคนนะฮะ
อันนี้อันไม่สั่งยันแล้วสั่งบนแก้วกาแฟแทน
อ่าใช่แล้วยังมีอ่ายันพญาไก่ฟ้าพญาไก่ฟ้าก็จะเด่นเรียกทรัพย์นำโชคดึงดูดทรัพย์แก้วแหวนเงินทองเนี้ยก็ไก่ฟ้ามันก็ต้องจิกเงินจิกทองใช่ไหมแล้วก็นี่ตอนนี้ลงยันนี่ด้วยนะฮะนี่เป็นไงฮะอีกยันหนึ่งก็มียันถุงเงินถุงทอง
อ่า ค่ะ อ่า อันนี้ยันอะไรคะพี่แบงค์
ก็จะมีพุทธคุณนะเสริมดวงเรื่องทรัพย์นะฮะความร่ำรวยอุดมสมบูรณ์
อ่า
ถึงแม้ว่าแต่ละแก้วจะต้องใช้เวลาในการทำนานกว่าปกติฮะแต่ลูกค้าไม่มีใครบ่นนะฮะยอมนั่งรอเพื่ออยากให้เจ้าของร้านเนี่ยลงยันมาที่แก้วกาแฟนะฮะ
อ่า
กินแล้วมันจะรู้สึกแบบสบายใจแคล้วคลาดปลอดภัยร่ำรวยเฮงๆนะครับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณคำโมกวาทเมธีครับบอกว่าก่อนหน้านี้ฮะตัวเองเป็นพนักงานบริษัทเอกชนได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ครับก็เลยลาออกมาอยู่ที่บ้านกับครอบครัวนะครับแล้วก็ปรับปรุงบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านกาแฟเปิดเป็นคาเฟ่ครับตอนแรกไม่มีคนรู้จักครับวันหนึ่งฮะเขียนออเดอร์ลูกค้าไว้บนแก้วกันลืมไงเขียนรีบๆไงลูกค้ามาทักเอ๊ะนี่เขียนอะไรเขียนยันหรือเปล่าอะ
อืม อืม
ถ้ามองเป็นยันก็เดี๋ยวจะเขียนเป็นยันให้ตั้งแต่นั้นมาเลยฮะก็เลยเนี่ยเขียนยันแบบนี้เลยฮะก็เททำให้เนี่ยนะขายดิบขายดีจนถึงทุกวันนี้นะครับสนใจไปได้อุดหนุนฮะร้านกาแฟมะค่าโมงฮะที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับแล้วถ้าคุณเอาแก้วนี่นะฮะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม มาซื้อซ้ำ
ซื้อซ้ำก็ลดไปอีก
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะฮะ
โอ้โหช่วยลดขยะไปอีกนะคะคุณผู้ชม
ชมข่าวติดปากนะครับที่ออกอากาศสดแล้วบางครั้งคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะพลาดไม่ได้ชมฮะสามารถไปติดตามได้ใน YouTube รับชมย้อนหลังนะครับไปชมเสร็จแล้วครับกด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพลาดข่าวสำคัญแล้วก็ความสนุกสนานครับ